ติดกรุงเทพมันจะ บางจุดมันจะแห้งเร็ว ลงเร็วติดกับคลอง ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ แถวบ้านนี่สี่แขวง แขวงหลักสองบางไผ่บางก็มีการร้องเรียนตอนนี้เพราะว่า เนื่องจากเจ้าหน้าที่ของกทมเนี่ยก็ไม่เคยมีน้ำท่วมกรุงเทพมหานครไม่เคยมี บอกว่าพระบรม เอ่อพระวรชายามีมีพระตำหนัก
การจัดการความเสี่ยงจากภัยพิบัติ โดยอาศัยชุมชนเป็นฐาน ดังนั้น การเตรียมความสูญเสียต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนในทุกภูมิภาคช่วยเหลือตนเองได้ รวมทั้งช่วยเหลือท้องถิ่นและชุมชนข้างเคียง อันจะเป็นการช่วยลดความสูญเสียในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนได้อย่างดี ซึ่งแนวคิดการจัดการความเสี่ยง ในการที่จะลดความสูญเสียจากภัยพิบัติ
ชุมชนเป็นฐาน แก่บุคลากรขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ตามโครงการพัฒนาศักยภาพจากภัยพิบัติโดยอาศัยชุมชนเป็นฐาน ลำดับแรก ขอเรียนเชิญนายสุวรรณกล่าวสุนทรรอง
จากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยท้องถิ่นของตน และรับผิดชอบระบบประโยชน์ไปใช้กับชุมชนหมู่บ้านของผู้ที่เข้ารับการ ฝึกอบรมทุกท่าน ผู้อำนวยการสำนักส่งเสริมการป้องกันสาธารณภัย ได้เวลาสมควรแล้ว ผมขอเปิดการฝึกอบรมให้ความรู้ด้านการจัดการการดำเนินการด้านเตรียมความพร้อม ในการรับภัยพิบัติของชุมชนในประเทศญี่ปุ่น และต้องขอขอบคุณวิทยากรจากกรมป้องกันและ
ในพื้นที่เนี่ย ทำยังไงนะคะ
ที่เกี่ยวข้องกับการจัดการสาธารณภัยในพื้นที่จังหวัดลำปางที่เคารพทุกท่านครับ ผมอนุสรณ์แก้วกังวาน ที่ได้เดินหน้ามาค่อนข้างมากและที่สำคัญที่สุดเลยก็คือจังหวัดลำปางของเรานั้น ได้รับเกียรติให้เป็นจังหวัดนำร่องของโครงการ ความร่วมมือ ระหว่างประเทศไทยกับญี่ปุ่นในการพัฒนาศักยภาพในการจัดการภัยพิบัติของประเทศไทย ครับช้านิดหนึ่งเนื่องจากว่าสภาพอากาศที่สนามบินลำปางปิดนะครับติดอยู่ที่สุโขทัยอยู่ครึ่งชั่วโมงนะครับก็เลยมาพบกับท่านล่าช้าไปนิดหนึ่ง สำคัญนะครับในจัดการภัยแต่อย่างไรก็ดีครับเพื่อให้ทุกๆท่านประเทศที่เขามีความเข้มแข็งในการจัดการภัยนั้นเขาเป็นอย่างไรนะครับแล้วมาย้อนกลับมามองอาสาสมัครในประเทศไทยแล้วจะรู้สึกว่า
เลยค่ะองค์การบริหารส่วนตำบลค่ะ เรียนเชิญค่ะพี่ พี่คะเชิญค่ะเชิญเลยค่ะ